พลูคาว ประโยชน์และสรรพคุณ แก้กามโรค ลดอาการข้อเข่าอักเสบ แก้น้ำเหลืองเสีย ช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยลดอาการปอดอักเสบ หลอดลมอักเสบ ลดภาวะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ไตอักเสบ ลำไส้อักเสบ เต้านมอักเสบ หูชั้นกลางอักเสบ แก้ริดสีดวงทวาร แก้โรคผิวหนังกากเกลื้อน ฝีอักเสบ แก้โรคผิวหนังผื่นคัน ช่วยต่อต้านมะเร็ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งร้าย ช่วยบำบัดฟื้นฟูโรคความดันโลหิตสูง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยในการต้านทานโรค ช่วยยับยั้งเบาหวาน ปรับความสมดุลของร่างกาย ช่วยดูแลลดอาการติดเชื้อเฉียบพลัน ช่วยดูแลภาวะภูมิแพ้หอบหืด ช่วยดูแลฟื้นฟูโรคตับอักเสบ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสชนิดต่างๆ เช่น ไข้ทรพิษ หัด งูสวัด เริม โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
สรรพคุณของเจียวกู่หลาน ชะลออาการต่างๆที่มาพร้อมกับอายุที่มากขึ้น เช่นฟื้นฟูสภาพร่างกาย โดยรวมให้แข็งแรง ฟื้นฟูความจำ นอนหลับสบาย อาการปวดหลังปวดเอวดีขึ้น ต้านมะเร็งช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของมะเร็ง จะกินเพื่อป้องกันหรืออาการของมะเร็งก็ได้ ลดคอเลสเตอรอลไขมันในเลือด ลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจให้แข็งแรงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้หลอดลมแข็งแรง ฟื้นฟูจากอาการอักเสบ ยับยั้งอาการก่อตัวของเลือด ลดน้ำตาลในเลือดและสลายไขมันอิสระ
มะขามป้อมมีสรรพคุณดังนี้ แก้ปวดฟัน ปวดท้องน้อย กระเพาะอาหาร ปวดเมื่อยกระดูก แก้ไอละลายเสมหะ ช่วยขับต้านการอักเสบ ลดความดันโลหิต ปกป้องตับ หัวใจ และหลอดเลือด มะขามป้อมยังมีสรรพคุณในการต้านอนุมูลอิสระ ลดคอเลสเตอรอล
ถึงสรรพคุณของงาดำช่วยลดความดันโลหิตสูง และป้องกันโรคหัวใจ โรคอัลไซเมอร์ ข้อเสื่อมช่วยในเรื่องของวัยทอง ช่วยเรื่องการมีบุตรยาก ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ และเป็นแหล่งของโปรตีนและวิตามิน
สมุนไพรที่กล่าวมา รวมอยู่ในน้ำสมุนไพรเดอะไรน่าน้ำสมุนไพรชนิดเข้มข้นและยังมีสมุนไพรมากกว่า สามสิบ ชนิด สกัดแบบเข้มข้น ปรึกษาโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สินค้าคุณภาพ